ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกัน ยื่นซ้ายออกมาพลันจับมือจับมือ จับมือนั่นหมายถึงมิตร มันญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน เพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที่ ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา ปรบไปข้างหน้า หัวเราะฮ่าฮ่าดังดังฮ่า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  แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อก๋วยเตี๋ยว แจวเรือไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเชิญคนเสื้อเขียวลุกขึ้นมาแจวอะแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อหมากมี่ แจวเรือไปซื้อหมากมี่เชิญคนหน้าตาดีลุกขึ้นมาแจวอะแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อกำไลแขน แจวเรือไปซื้อกำไลแขน ขอเชิญคนไม่มีแฟนลุกขึ้นมาแจว โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ โรตีแผ่นใหญ่ๆอ่ะใส่ทั้งไข่อ่ะใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆอุ้ยใส่ทั้งนมอ่ะใส่ทั้งไข่